มาแล้วนะคะ รายการคุยสบายสไตล์มิสเตอร์ฮาวพบกับป๋าวุฒิธีรพงศ์มิสเตอร์ฮาวและทีมข่าวมืออาชีพพบกันทุกวันเสาร์เวลาบ่าย 2 โมงถึงบ่าย 3 โมงทางมิติข่าว FM 90.5 Smart Radio คลื่นข่าวมหาชน Energy 90.5 ขอขอบพระคุณนะคะ
14:13นะครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮานะครับช่วงรักรถรักพลังงานรักเศรษฐกิจนะครับกับผมนะครับมิสเตอร์เฮานะครับวีรพงษ์นะฮะอัศดรธีรยุทธ์นะครับป๋าวุฒิธีรพงษ์นะครับทางมิติข่าว 90.5 Smart Radio นะฮะคลื่นข่าวมหาชนนะครับหรือว่า Energy 90.5 นะครับแล้วก็ระหว่างที่มีการจัดอากาศขอโทษนะครับจัดรายการสดๆอยู่เนี่ยนะครับก็มีการออกอากาศสดผ่านทางFacebook Live ของทางช่องมิติข่าว 90.5 ด้วยนะครับแล้วก็มีสตรีมมิ่งมาทาง YouTube Channel ด้วยนะครับของทางช่องมิติข่าว 90.5 นะครับสามารถติดตามรับฟังรายการได้หลากหลายช่องทางเลยนะครับของรายการคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮานะครับแล้วก็สามารถที่จะรับฟังได้ทางแอปพลิเคชันของทาง Smart Bomb ด้วยนะครับหรือว่าเว็บไซต์ของ smartbomb.co.th ได้ด้วยนะครับสามารถติดตามรับฟังได้ทั่วโลกเลยนะครับกับทางรายการคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮานะครับแล้วก็มิติข่าว 90.5 ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับแล้วก็หลังจากที่ผมมีการจัดรายการสดเสร็จแล้วก็จะมาทำการอัปโหลดนะครับลงทาง YouTube Channel ของผมอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ช่อง BCC Channel FM 90.5 นะครับหรือว่า search หาคำว่าคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮาก็ได้นะครับแล้วก็จะลิงก์มาที่เว็บไซต์ของผมอีก2เว็บนะครับก็ www.bccommunication.net นะครับแล้วก็ www.bccchannel.net นะครับก็สามารถที่จะติดตามรับฟังได้หลากหลายช่องทางเลยนะครับหรือว่าจะมาที่ โซเชียลเน็ตเวิร์กของผมต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นFacebook นะครับของทางคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮาเพจนะครับหรือว่าFacebook ส่วนตัวก็วีรพงษ์อัสดรธีรยุทธ์นะครับทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็จะมีช่อง TikTok ด้วยนะครับก็ที่ช่อง BCC Channel FM 90.5 เช่นกันนะครับหรือว่าจะมี Twitter IG สามารถติดตามรับฟังรายการคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮาและคลิปรายการต่างๆของทางผมได้ย้อนหลังตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับเดี๋ยวนี้โลกทันสมัยมากเลยใช่ไหมครับเราแค่ใช้มือถือเครื่องเดียวก็สามารถที่จะติดตามรับฟังรายการสดๆแบบตอนนี้นะฮะถ้าเราขับรถอยู่ก็อาจจะเปิดทางวิทยุก็ได้นะครับที่ขึ้นหน้าปัดวิทยุนะครับหรือว่าเราอาจจะ ใช้ทางแอปพลิเคชันก็Facebook Live ก็ได้นะครับสตรีมมิ่งของทาง YouTube Channel ก็ได้นะครับที่ช่องมิติข่าว 90.5 หรือว่าจะฟังผ่านทางเว็บไซต์ของทาง smartbomb.co.th นะครับสามารถติดตามรับฟังได้หลากหลายเลยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่ช่วย เผยแพร่รายการคุยสบายด้วยนะครับผมก็ โชคดีนะครับได้มีส่วนร่วมที่มาช่วยจัดในคลื่น 90.5 นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่สามารถช่วยเผยแพร่รายการได้อีกช่องทางหนึ่งนะครับก็ทำให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับสามารถติดตามรับฟังรายการผมได้ด้วยนะครับต้องกราบขอบคุณท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเป็นที่สุดเลยนะครับพอดีผมเพิ่งมาพอดีเครื่องมือถือของคุณพ่อของผมเสียนะครับเพราะว่า หลังจากที่คุณพ่อเสียไม่นานเครื่องก็อยู่ดีก็เสียใช่ไหมครับผมก็ลองเอาไปซ่อมดูเขาก็บอกว่าพี่อย่าเสียเวลาซ่อมเลยเมนบอร์ดก็เสียหน้าจอก็เสีย ซ่อมแล้วไม่คุ้มอะไรต่างๆผมก็เลยพอดีมีเครื่องเก่าอยู่เครื่องหนึ่งแต่ว่าถ่านมันบวมผมก็เลยเพิ่งไปเปลี่ยนถ่านมาแล้วก็เอาซิมของเครื่องคุณพ่อมาใส่เข้าไปแล้วก็เลยลองเซตระบบไลน์ใหม่นะครับก็ ได้มีท่านผู้ฟังท่านหนึ่งนะครับสมัยก่อนท่านอยู่แถวท่าพระนะครับแล้วก็ตอนที่สมัยที่รายการคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮามีการจัดรายการแล้วก็มีการ แจกของสมนาคุณนะครับก็มีแจกกระติกอะไรด้วยนะครับกระติกน้ำของเบเวอรี่ฮิลล์โปโลคลับอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ท่านก็ได้รับนะฮะแล้วท่านก็ ในช่วงที่ผ่านมาตอนที่คุณพ่อมีชีวิตอยู่นะครับกับท่านผู้ฟังหลายๆท่านก็จะมีคุยกันผ่านทางไลน์นะครับแล้วก็พอดีท่านผู้ฟังท่านนี้นะครับท่านก็พอดีตอนหลังย้ายไปอยู่ที่ต่างจังหวัดนะครับท่านก็บอกว่าไม่ค่อยได้ฟังรายการแต่ว่าล่าสุดในช่วงหลายปีก่อนก็ได้มีการคุยกับคุณพ่อผ่านทางไลน์แล้วก็คุณพ่อก็ให้เบอร์ของคุณพ่อที่เป็นเบอร์ใหม่นะฮะให้กับทางท่านผู้ฟังนะครับเผื่อจะติดต่อกันทางไลน์แล้วก็หลังจากนั้นก็หายไปเพราะว่าผมเพิ่งมาอัพ ซ่อมเครื่องคุณพ่อเมื่อไม่ถึง2อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับหลังจากที่ มันเสียอยู่ดีๆพอคุณพ่อเสียเครื่องก็เสียตามเครื่องยังใหม่กว่ามือถือเครื่องนี้ยังใหม่กว่าของผมอีกนะครับเพราะผมซื้อให้คุณพ่อหลังสุดไม่นานหลังจากที่ผมเครื่องผมเสียผมก็ไปซื้อของผมใช่ไหมครับเสร็จแล้วเครื่องคุณพ่อเสียผมก็ไปซื้อให้คุณพ่อใช่ไหมครับก็ยังใช้ใหม่กว่าของผมแต่ว่าพอคุณพ่อเสียก็เสียตามนะฮะแล้วก็ใช้แบบถนอมนะฮะของทุกอย่างยังดีกว่าผมอีกนะแบตเตอรี่ก็ยังได้ลองรันมากกว่าผมอีกนะฮะใช้ได้นานกว่าเครื่องของผมอีกนะฮะแต่อยู่ดีก็เสียนะฮะก็เมนบอร์ดเสียหน้าจอเสียพอผมไปที่ศูนย์ก็บอกว่า ไม่คุ้มอะฮะอย่าไปซ่อมเลยผมก็เลยต้องหาวิธีอื่นก็เลยเอาเครื่องเก่าอีกเครื่องนึงที่ถ่านบวมก็เลยไปเปลี่ยนถ่านนะฮะแล้วก็ลองมาใช้ดูแล้วก็ท่านผู้ฟังท่านนี้ท่านก็เลย add มาที่ไลน์มาเหมือนกับขอเพิ่มเพื่อนนะครับเพราะว่าไลน์เก่าคุณพ่อเสียผมก็เลยเซตไลน์ใหม่โดยใช้เบอร์เดิมใช่ไหมครับก็เลยรับ add ท่านก็เลยถามเป็นยังไงบ้างคุณพ่อผมก็เลยพิมพ์บอกท่านไปว่าคุณพ่อเสียแล้วท่านก็ตกใจท่านบอกว่าอ้าวเนี่ยท่านคิดถึงคุณพ่อนะฮะก็เลยไลน์มาทักอะไรเงี้ยนะครับผมก็บอกคุณพ่อเสียแล้วอะไรเงี้ยครับท่านก็เลยบอกงั้นขอคุณพ่อเสียเมื่อไหร่ขอทราบวันเดือนปี วันที่เสียเดือนที่เสียปีที่เสียได้ไหมครับอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ขอดูรูปหน่อยได้ไหมผมก็เลย ส่งรายละเอียดไปให้ท่านนะฮะว่าคุณพ่อเสียวันนี้วันนี้วันนี้นะครับแล้วก็มีถ่ายรูปหมู่ที่เคยลงทางสื่อต่างๆนะครับผมก็เลยส่งรูปที่ลงสื่อด้วยนะครับก็ส่งไปให้กับท่าน แฟนรายการประจำนะฮะที่เป็นท่านผู้ฟังนะฮะที่ได้คุยกับคุณพ่อตลอดเวลาที่ผ่านมานะครับผมก็เลยส่งไปให้ท่านท่านก็ขอบคุณนะครับแล้วท่านก็พิมพ์ไลน์กลับมาถามผมว่าผมคนไหนอะไรเงี้ยนะครับท่านก็ฝากความคิดถึงอะไรเงี้ยนะครับก็ต้องกราบขอบคุณท่านแฟนรายการประจำท่านนี้ด้วยนะครับพอดีตอนหลังท่านบอกท่านไม่ค่อยได้ฟังนะครับหลังจากที่ท่านย้ายจากแถวท่าพระนะครับแถวบ้านผมนะฮะท่าพระย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดนะครับก็ต้องกราบขอบคุณท่านผู้ฟังนะฮะทุกๆท่านเลยนะครับที่ให้ความเมตตากรุณากับรายการคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮานะครับเพราะรายการจะอยู่ไม่ได้เลยนะครับถ้าขาดซึ่งท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับเพราะว่าในยุคนี้มันเป็นยุคที่ disruption จริงๆนะครับของทางของผมเองด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็นอะไรที่หนักหนาสาหัสพอสมควรใช่ไหมครับเมื่อวานผมมีโอกาสได้คุยกับแหล่งข่าวท่านหนึ่งนะครับท่านพูดมานี่ผมโดนใจเป๊ะเลยท่านบอกว่าทำไมต้องช่วยผมก็แบบคุยกันท่านก็ถามทุกสุขผมเป็นยังไงใช่ไหมครับผมก็บอกอ๋ออย่างเงี้ยผมไปขายโฆษณาก็ไม่ได้ไปฝากคนนั้นคนนี้ช่วยผมคุยกับผู้ใหญ่ท่านนี้เองเลยนะขนาดไปรอท่านยืนสัมภาษณ์เสร็จแล้วนะฮะก็ไปฝากฝังท่านท่านบอกส่งมาหรือยังเดี๋ยวท่านดูให้นะฮะหลังจากที่ท่านรับตำแหน่งแล้วหลายปีที่ผ่านมาผมก็ไม่เคยได้รับความ เหมือนกับประสานกลับมาอะไรเงี้ยฮะผมก็โอเคอะไรเงี้ยฮะผมก็เล่าปัญหาต่างๆท่านก็บอกว่าเฮียเอาอย่างนี้ละกัน ผมถามเฮียตรงๆเลยนะว่า เฮียเคยช่วยอะไรเขาไหมเฮียทำไมเขาถึงต้องช่วยเฮียอย่างนี้ดีกว่าเขาถามผมอย่างเงี้ยว่าทำไมคนที่เราไปให้เขาช่วยเนี่ยทำไมเขาถึงต้องช่วยเรา ผมก็ ทำไมเขาถึงต้องช่วย เขาก็ถามต่อว่าเราเป็นญาติเขาหรือเปล่าเราเป็นพี่น้องกับเขาหรือเปล่าเราทำอะไรให้เขาหรือเปล่าเราเคยเกื้อหนุนกุนจุนเจือกันหรือเปล่าเราเคยรู้จักกันมาหรือเปล่าเราเคยสนิทสนมกันมาหรือเปล่าเราเคยมีอะไรต่อกันหรือเปล่าแล้วทำไมเขาถึงต้องมาช่วยเราพอท่านพูดอย่างนี้ท่านบอกพอเฮีย ใช่ไหมถ้าเฮียโอเคอย่างนี้ปุ๊บนะเฮียสบายใจละพอเฮียสบายใจเฮียก็จะได้หาอย่างอื่นทำแทนดีกว่ามานั่งคิด ทุกข์ว่าเอ้ยทำไมเขาถึงไม่ให้เราแล้วเราจะทำยังไงโน่นนี่นั่นใช่ไหมครับต่างๆนานาเราทำไมไม่ลองหาวิกฤตเป็นโอกาสหรืออะไรต่างๆใช่ไหมครับเพราะว่ามันผ่านพ้นกับเหตุการณ์ไปแล้วใช่ไหมครับแล้วท่านพูดว่าเนี่ยถ้าเราคิดได้คำนี้ที่ท่านสอนนะมันก็จบเลยนะฮะว่าแล้วทำไมเขาถึงต้องช่วยเราล่ะ เรามีบุญคุณอะไรกับเขาหรือเปล่าเราเป็นญาติพี่น้องเขาเปล่าเราเคยช่วยอะไรเขาหรือเปล่าเราเคยเกื้อหนุนจุนเจืออะไรกันหรือเปล่าเขารู้จักเราหรือเปล่าถ้าได้อย่างนี้ก็คือจบเลยใช่ไหมครับผมก็ พอผมฟังดูผมก็รู้สึกว่า มันเป็นอะไรที่โดนใจมากๆเลยนะครับผมก็เลยมาแชร์ลงทางFacebook ของผมนะครับเพราะว่าพอท่านพูดอย่างนี้มามันก็ทำให้เราคิดได้ตระหนักได้จริงๆนะครับว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะฮะเพราะว่าการขอโฆษณาหรืออะไรต่างๆเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้าง sensitive มากแล้วก็มันไม่จำเป็นที่ท่านแหล่งข่าวจะให้กับเราก็ได้ก็ขนาดอย่างบางทีเราช่วยงานท่านมานะครับที่เราเป็นสื่อช่วยงานลงข่าวลงอะไรต่างๆมาบางทีเราไปขอก็ไม่ได้ก็มีนะครับเพราะว่ามันก็มีจากหลากหลายปัจจัยใช่ไหมครับในการประกอบแต่พอฟังจากแหล่งข่าวที่เมื่อวานนี้ที่ผมได้มีโอกาสได้ฟังกับท่านท่านพูดออกมานี่ผมอึ้งเลยผมว่าจริงนะเฮียพูดถูกมากเลยนะครับเพราะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆใช่ไหมฮะว่าแล้วทำไมท่านต้องมาช่วยเราล่ะแล้วทำไมเรามีคุณค่ามากพอแค่ไหนที่จะต้องให้ท่านช่วยเราใช่ไหมถ้าท่านไม่ช่วยเราแล้วท่านผิดไหมล่ะท่านก็ไม่ผิดใช่ไหมฮะถ้าท่านอยากจะช่วยท่านก็ช่วยท่านไม่อยากช่วยท่านก็ไม่ช่วยเพราะเราก็ไม่เคยช่วยอะไรท่านหรือเปล่าอะไรเงี้ยฮะท่านก็เล่าให้ฟังท่านบอกว่า ท่านก็เจอปัญหามาเยอะแต่ท่านก็ไม่ได้นิ่งนอนใจท่านทำธุรกิจอย่างหนึ่งใช่ไหมครับท่านก็บอกว่าสมัยก่อนลูกค้าท่านนะฮะ จะมาซื้อนะฮะติดต่อเข้ามาเป็นคนจีนนะฮะมาซื้อกับท่านโดยตรงไดเรกเลยแต่ตอนนี้ลูกค้าไม่มาซื้อกับท่านแล้วแล้วท่านจะทำยังไงท่านจะมานั่งอุ้ยทำไมลูกค้าไม่มาซื้อกับท่านนะทำไมเราก็ดีกับท่านนะคอย ซื้อขายหาของมาให้ท่านนะแล้วทำไมอยู่ดีท่านมาซื้อท่านก็บอกงั้นท่านเปลี่ยนวิธีใหม่แล้วกันโอเคตอนนี้มีแหล่งค้าส่งใช่ไหมฮะที่ลูกค้าชาวจีนจะไปซื้อที่แหล่งไหนแหล่งไหนท่านก็เลยไปขายด้วยเป็นผู้ค้าปลีกไปขายด้วยท่านบอกที่ไหนมีขายท่านมีผลิตภัณฑ์อยู่แล้วที่ท่านไปรับมาท่านคัดสรรแล้วท่านก็ไปขายไปเช่าแผงขายตามที่เขามี wholesale ตลาดนัดใหญ่ๆสำหรับ ผู้ซื้อพบผู้ขาย B2B Business to Business หรืออะไรต่างๆใช่ไหมฮะท่านก็อาจจะไปพบ ในร้านค้าต่างๆเลยไปเป็นแบบพ่อค้าเลยแล้วก็ให้ลูกค้ามาเลือกสินค้ากับท่านได้เลยท่านบอกว่าเนี่ยบางทีนะกำไรนะ กิโลหนึ่ง500 1,000นะหรือว่าขีดหนึ่ง500 1,000ก็โอเคนะเราครั้งหนึ่งเนี่ยเราอาจจะไม่เราอย่าไปเกี่ยงว่าได้ไม่เยอะนะหักค่ารถแล้วหักค่าใช้จ่ายต่างๆแล้วมันก็ยังเหลือหลายพันนะเฮียมันก็ยังคุ้มกว่าที่เราจะมานั่งรอว่าเอ้ยทำไมลูกค้าไม่กลับมาซื้อเรานะทำไมลูกค้าอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นใช่ไหมครับเราก็บอกมันก็จริงนะเฮียนะเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่า ทำไมแล้วเราก็นั่งโทษแต่ ตัวเราไม่ดีหรือเปล่าเราทำอะไรทำไมลูกค้าไม่ช่วยเราเลยอะไรอย่างเงี้ยแทนที่เราจะมานั่งกุ้มเราลองหาวิธีใหม่ๆดูไหมใช่ไหมฮะมันก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งที่ได้รับฟังจากท่านแหล่งข่าวท่านนี้นะฮะผมก็ขอบคุณท่านนะครับเพราะว่า ผมจะได้ไอเดียใหม่ๆจากท่านเสมอมานะครับเวลามีโอกาสได้ไปคุยหรือได้พบท่านนะฮะก็จะถามความคิดเห็นท่านอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ครับ อ๋อพอดีคุณมดเอ็กโชคดีมดเอ็กช่วย รายการที่จะช่วยเขาต้องได้ประโยชน์กลับมาส่วนมากคิดแบบนั้นใช่ไหมครับก็ท่านช่วยแนะนำมานะครับพิมพ์ในข้อความต้องกราบขอบคุณคุณโชคดีมดเอ็กนะครับผมเคยคุยกับช่างมือถือที่คลองถมว่ามือถือผมก็ยังใหม่แต่เสียเพราะเราขาดการชาร์จไฟเข้าแบตเตอรี่เกิน3โอ้ 3-6 เดือนเพราะ IC ในเมนบอร์ดมันต้องใช้ไฟเลี้ยงแทบจะตลอดเวลาไม่เช่นนั้น IC มันจะตายทำให้มือถือเสียตามไปโดยอัตโนมัติโอ้จริงๆด้วยครับเพราะผมก็ชาร์จแบตของเครื่องคุณพ่อใช่ไหมครับเสร็จแล้วผมก็ปิดเครื่องแล้วก็นานๆมาเปิดทีหนึ่งเพราะว่าผมตอนหลังสมัยก่อนจะจ่ายแบบเป็นรายเดือนใช่ไหมครับตอนหลังผมก็มาเปลี่ยนโปรโมชั่นเป็นแบบเป็นเติมเงินครับผมก็พยายามเติมเงินแล้วเดือนหนึ่งผมก็อาจจะเปิดสักครั้งหนึ่งเพื่อมาเติมเงินหรือว่าเดี๋ยวนี้มันง่ายครับผมก็เติมเงินผ่านทางมือถือแอปพลิเคชันโอนเข้าไปใช่ไหมครับ ครั้งหนึ่งก็ประมาณ20บาทก็ได้ประมาณ1เดือนใช่ไหมครับเสร็จแล้วเราก็ปิดเครื่องไม่ค่อยได้ใช้มันอาจอ๋อจริงๆแล้วก็ได้รับความรู้จากคุณโชคดีมดเอ็กนะครับต้องกราบขอบคุณมากเลยนะครับเพราะถ้าเราแบตเตอรี่เกินปิดนะฮะไม่ได้ชาร์จเกิน 3-6 เดือน IC ในเมนบอร์ดมันอาจจะมันต้องใช้ไฟหรอโอ้ครับครับเพิ่งเป็นความรู้จริงๆนะครับต้องกราบขอบคุณมากเลยนะครับแล้วก็จริงๆแล้วผมก็ต้องกราบขอบคุณ เพื่อนๆพี่ๆรุ่นพี่รุ่นน้องหลายๆท่านนะครับที่ให้ความเมตตากรุณากับผมเสมอมานะครับเพราะว่ามี <laughs> วันหนึ่งในช่วงที่ผ่านมาผมก็เครียดเลยนะครับนอนไม่หลับถึงตีสี่เลยใช่ไหมครับพอดีมีท่านเจ้าหนี้ท่านหนึ่งท่านก็โทรมาหาคุยนะฮะเพราะว่าในช่วงหลังๆหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยผมก็เจอวิกฤตเยอะนะฮะผมก็จ่ายได้แต่ค่าดอกอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ไปขอว่าตอนนี้ต้องจ่ายดอกก่อนแต่ผมก็พยายามรักษาเครดิตตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็พยายามจ่ายค่าดอกมาซึ่งขนาดค่าดอกบางทียังหายากเลยนะครับก็บางทีมีอยู่ไม่กี่ในช่วง 3-4 ปีที่ผ่านมามีอยู่วันครั้งสองครั้งที่ขอยืดเวลานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับสำหรับเจ้าหนี้ท่านนี้นะครับเพราะเราก็จะพยายามรักษาคุณภาพของเรานะครับเพราะว่าคุณพ่อก็เคยสร้างคุณภาพไว้ผมก็ต้องสร้างคุณภาพเพราะว่าท่านก็ในวันที่เราต้องการใช้เงินเราก็ไปขอยืมท่านมาใช่ไหมครับแล้วก็ท่านก็มีการคุยกันเราก็ มันหนักจริงๆนะฮะเพราะว่าไหนจะค่าผ่อนบ้านนี่กนง.ขึ้นใช่ไหมครับธนาคารที่ช่วยให้เรามีบ้านก็ประกาศปรับขึ้นดอกเบี้ยแล้วใช่ไหมครับเพราะว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยค่าผ่อนบ้านแต่ละเดือนนี่มันก็หลายหมื่นใช่ไหมครับก็จะมีประมาณผ่านไปสัก 3-4 ปีพอหมดแคมเปญผมก็จะต้องไปทำเรื่องขอปรับลดดอกเบี้ยนะฮะไม่งั้นมันก็ค่อนข้างหนักใช่ไหมครับปรับลดดอกเบี้ยแต่ว่าระหว่างที่เราปรับลดดอกเบี้ยแล้วได้ดอกเบี้ยในช่วง3ปีเนี่ย ในช่วงที่ผ่านมาที่งวดที่แล้วก็ปรับขึ้น 0.25 กนง.ใช่ไหมครับก็มีการปรับขึ้นดอกเบี้ยของทางธนาคารแล้วก็ เราก็ยอดที่ต้องผ่อนในแต่ละเดือนก็มีปรับเพิ่มขึ้นมาด้วยใช่ไหมครับลำพังแค่ณปัจจุบันนี้ยังหาเงินมาชำระค่าบ้านก็ยังยากเลยใช่ไหมครับและนี่ก็คาดว่าถ้ามีการประกาศปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยทั้งฝั่งขาขึ้นและฝั่งขากู้คิดว่าเดี๋ยวก็ต้องมีการปรับขึ้นดอกเบี้ยในฝั่งขากู้เสร็จแล้วเราก็อาจจะต้องจ่ายเงินเพิ่มขึ้นในงวดอีกใช่ไหมครับก็เป็นอะไรที่หนักมากๆเลยนะครับ